เพราะอะไรถึงไม่โดด
เฮ้ยให้ถีบไหม ให้ถีบก็เดินไปเดินไป เดินไปไม่เดินเหรอ เดินนะเดินเองไหม เดินเองเร็ว ไปไปเร็ว จับเชือก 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 เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆดีๆฟัง ฟัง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  เดี๋ยวจะให้ลงเดี๋ยวจะให้ลงปล่อยมือ ไม่ไหวอะไรฮะ โน่นดูดูโน่นดูเพื่อนเห็นไหมเฮ้ยไปได้ เฮ้ย แล้วมาขนาดนี้มันเสียเวลาเพื่อนเขาเนี่ย ไม่โดดแล้วขึ้นมาทำไม
คนไหน
ต้องไปแล้ว
คนไหนเช คนไหนเช
จับเชือก
ใครให้ขึ้นมาเช
เฮ้ย ไม่ไปก็ถอดไป
อาม
ถอดนะ โอกาสสุดท้าย
ไปเองกูให้ไปสบายสบาย ทางนู้นก็จะดึงแล้วนะ ทางนู้นก็ดึง
ถ้าไม่จับเชือกนี่จบแล้วนะต้องจับเชือกแล้ว
ไปเร็ว ไม่ไปแล้วออกไม่ได้มันล็อกอยู่ ขยับบ้าง ขยับบ้าง ลงมามันปลดไม่ได้ มันปลดไม่ได้เลยปลดไงเนี่ย เดี๋ยวยืนก่อนได้เป็นไร จะไปไม่ไป ไม่ไปแน่นะ ไป
นั่งไป